สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะช่วงเช้า ล้างอาบน้ำให้แม่พันธุ์ อาบน้ำให้แม่หมูที่เพิ่น เลี้ยงลูก ชุดนี้เพิ่นก็เลี้ยงลูก ได้ มื้อที่ใด ลูกก็ได้20มื้อแล้วเนาะ นี่ละวิธีการอาบน้ำให้แม่พันธุ์เนาะ ตัวที่เพิ่นให้นมลูก 2-3 มื้ออาบเทื่อนึงก็เน้นกวาดเอาส่วนฝั่งทางนี้ก็ เฮาจะบ่ให้เพิ่นเปียกเนาะเฮาจะกวาดเอา กวาด ขี้แห้งขี้หยังเอาเนาะอันนั้นก็น้ำลูกหมูเพิ่นจะ ชอบไปถ่ายแถวๆข้างโซนข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้านั่นก็เป็นทางน้ำทางน้ำเฮาจะอาบให้แม่เพิ่นแบบนี้ บ่ได้จับแยกลูกเพิ่นแยกออกเพราะว่า ลูกเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ ถ้าเกิดเป็นช่วงเล็กๆช่วงแบบได้ 4-5 มื้อจังซี่เฮาก็ จับลูกเพิ่นแยกแล้วเฮาก็อาบให้แม่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าก็บ่เน้นอาบดูดอกประมาณ 2-3 มื้อเนาะ 2-3 มื้ออาบเทื่อนึง 2-3 มื้อล้างเทื่อนึงเฮาก็เน้นฉีดล้างพื้นก่อนฉีดล้างพื้นก่อน ส่วนลูกเฮาจะพยายามบ่ให้กระเด็นถึงลูกเพิ่นเนาะ เพิ่นอาจจะเลียพื้นแน่ ก็ตามประสาเนาะของสำหรับหมูน้อย ถ้าเกิด บางชุดเนาะที่เพิ่นภูมิต้านทานบ่หลายเพิ่นอาจจะท้องเสียเฮาก็ค่อยรักษาตามอาการไปแต่ว่า ชุดนี้บ่มีปัญหาแล้วเนาะ กินอาหารได้แล้วถ่ายปกติ เฮาก็พยายามหัดให้ลูกหมูเฮานั่นมีภูมิต้านทานในตัวเอง สมบูรณ์แข็งแรงบ่แม่นว่าจะประคบประงมจน บ่มีภูมิต้านทานเนาะให้เพิ่นอยู่แบบ ร่างกาย แข็งแรงมีภูมิต้านทานเป็นของเจ้าของแม่กุ้งจะหัดให้หมูเป็นแบบนั้นเนาะทนทานต่อโรคทนทานต่อโรค บ่แม่นว่าจะ อนุบาลจนเกินไปเฮ็ดให้หมูเฮานั่นอ่อนแออันนั้นก็ไม่ได้เนาะอันนี้แม่กุ้งก็จะล้างออก บ้างทางน้ำไหลก็จะไปนู่นเนาะ เพราะว่า เฮ็ดเองคอก เฮ็ดเองก็เลย ดัดแปลงเอาเนาะ ที่จริงแล้วเพิ่นต้อง ทางท้ายต้องต่ำแต่ว่าอันนี้เทพื้นเอง <laughs> สร้างกะ เพิ่นเราไปค่อยข้างหน้าบัดนี้ก็เลยต้องเฮ็ดทางน้ำไหลน่ะอยู่ข้างหน้าเห็นนี่บ่ จะไหลไปข้างหน้าเนาะ ปกติน่ะถ้าเกิดเป็น ช่างเพิ่นก็จะต้องเฮ็ดเทไปข้างหลัง พื้นเทไปเอียงไปข้างหลังแต่นี่ เพิ่นค่อยไปข้างหน้าแล้วก็เอียงมาด้านข้างเนาะเฮ็ดเองเพื่อนๆก็เลย เน้นแบบ ง่ายๆเนาะคอกหมูเฮาก็ ประหยัดต้นทุนอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดถามว่าเป็นหยังอันนี้เห็นเนี่ยบางคนก็ถามว่าคือเทหยาบแท้ อันนี้ก็ทำเองเนาะ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดสร้างบ่ได้จ้างสร้างบ่แม่นเฮ็ดสร้างบ่ได้จ้างสร้างปาดๆไปแต่ว่าถามว่าแข็งแรงบ่แข็งแรงเพราะว่าปูนนี่เฮาก็ใช้เนาะใช้ปูนเยอะ เน้นปูน แต่ว่าหั้งแค่ปาดหน้าปูนบ่ได้ก็เลยเฮ็ดให้ เป็น หยาบแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าแข็งแรงเนาะเฮาบ่ได้ เอาความงามเฮาเน้นแต่ว่าหมูเฮาแข็งแรงอันนี้บ่ลูกหมูอันนี้ลูกหมู20วัน ลูกหมู20วัน เลี้ยอาหารแล้วเนาะกินเริ่มกินเก่งแล้ว เริ่มกินเก่งแล้วโอ้ถูกลูกหมูข่อยเริ่มกินเก่งแล้ว มื้อนี้ก็ มาล้างคอกหมูให้ เพื่อนๆเนาะ FC ที่ถามว่า ล้างอาบน้ำให้แม่พันธุ์นี่อาบแบบใดเนาะเพราะว่า บางคนเนาะบางท่านที่เพิ่งหัดเข้ามาเลี้ยงหมูนี่เพิ่นก็อาจจะบ่มีคอกบ่มีซองคอกที่แบบว่าเป็นซองยืนซองยืนสูงที่ได้มาตรฐาน ส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้เนาะเฮ็ดง่ายๆบ้านๆเป็นพื้นคอกที่เป็นพื้นพื้นเขาจะเอิ้นพื้นหยังก่อน คอกคอดแบบพื้นหั้นนะบ่แม่นยกสูง แบบนี้นั่นเฮ็ดแบบใดเนาะอาบน้ำให้หมูอยู่บ่แม่กุ้งแม่กุ้งอาบน้ำให้แม่พันธุ์เฮาได้บ่ หลายๆคำถามเนาะแม่กุ้งก็เลยมาตอบคอมเมนต์พร้อมละแล้วก็มาล้างให้เบิ่งพร้อมแม่กุ้งก็จะล้างแบบนี้เนาะพยายามบ่ให้โดน ลูกเพิ่น นี่บ่ลูกเพิ่นก็เริ่มกินแล้ว20วันเนาะเริ่มเลียร่างอาหารเฮาก็ กล้วยเนาะเป็นชิ้นเล็กๆพอให้ล่อหลอกให้เพิ่นกินล่อหลอกเชิญชวนให้เพิ่นกินให้เพิ่นเรียนรู้กับอาหาร พอเพิ่นเรียนรู้กับอาหารแล้วเฮาก็ ไม่ต้องผสมเลยเนาะบ่ต้องผสมเลยบ่แม่นว่าเอาจน ลูกหมูกินจนย้ายเข้าไปในคอก ยังซื้อไม่กินอยู่อันนี้บ่แม่นเนาะจะหัดให้กินแค่ช่วงแรก เต็มที่ถ้าเฮามีกล้วยอยู่ในคอกหมูเฮานี่เฮาปลูกต้นกล้วยไว้ก็สัก 2-3 หวี 4-5 หวีเนาะเต็มที่หรือยกไปเลยเครือนึงถ้าเกิดเบิดเครือนึงก็คือจบเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นว่าหาซื้อเนาะซื้อได้แม่กุ้งก็ซื้ออยู่ประมาณ1-2 หวีมาล่อให้เพิ่นกินพอเพิ่นรู้จักว่า อาหาร นี่กินได้แซ่บ พอบ่มีกล้วยเฮาเทแต่อาหารเม็ดล้วนให้เพิ่นก็กินคือเก่าเนาะเพิ่นก็กินคือเก่าเพราะว่าอายุช่วง20มื้อนี่เพิ่นก็เริ่มหาอิหยังที่แบบว่าเสริมกับนมแม่แล้วเพราะว่านมแม่อย่างเดียวนี่จะ บ่อิ่มนะจะบ่ค่อยอิ่มเนาะเพิ่นจะหากินจะไปเลียนำแม่แน่ เลียนำแม่แน่แล้วก็ หาอยู่หากินแล้วเนาะเพราะว่าหมูช่วงนี้ก็ เริ่มจะหัดเลียละ คลิปนี้ก็ มาอาบน้ำให้แม่พันธุ์นี่ก็แม่นั่งท่ามา ล้างคอกเนาะคุณ พวกอันก็รอคลอดเนาะ รอคลอดวันที่ 15 และ 18 ส่วน 16 อยู่ฝั่งทางโน้นเนาะ จั่งค่อยมานี่ล่ะ ถ้าเบิ่ง เพิ่นจะคลอดมื้อเดียวกันอยู่บ่ แต่ถ้าเกิดเฮ็ดง่ายๆ ก็คือมียาอีกตัวหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นน่ะเหนี่ยวนำ เฮ็ดให้หมูนั่นคลอดมื้อเดียวกันก็ได้เนาะ ถ้าเกิดแม่กุ้งจะสรรหามาฉีด แต่ว่าบ่ เอาให้เพิ่นเป็นตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นคลอดมื้อเดียวกันพร้อมกันสามแม่ก็เมื่อย เอาแบบตามธรรมชาติเพิ่นเลย บ่เร่งบ่รัด พร้อมมื้อใดก็คือมื้อนั้นเนาะ จะมียาอีกตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าแม่กุ้งบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเนาะ เอาแบบธรรมชาติให้เพิ่นคลอดเอง ถึงเวลาใดก็คลอดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกียรติ เรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวหมูน่าจะคลอดแล้วล่ะ หรือจั่งใด เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกันเนาะ อีกประมาณ 1 ถึง 2 ถึง 3 วันนี่ล่ะ จั่งค่อยมาอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นจะมาก่อนอยู่บ่ หรือจั่งใดเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า